สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เปิดคลิปมาเนี่ยค่ะ เติมพลังก่อนกำลังสิเขาดงเขาป่าปิดหัวนมเจ้าของมึง สิทายให้เขาเห็นหนาแน่ <laughs> นอนตีหนึ่งตื่นตีห้า แล้วก็เขาดงต่อ อันนี้คือป้าที่เหลือ จากการขายมาก็ได้กินโตห่างๆมันเนาะเถาเนาะ ตัวดีๆเขาก็ขายให้เขากินเบิดเนาะ นี่พี่น้อง
ตามระเบียบ
เขาก็กินโตตายมันเลยค่ะ กับปลาเข็ง ปลาคอปลาดุก เอียนขายเบิด ไปค่ะ เขาดงเขาปลากันค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเขาดงเขาปลา เก็บเห็ดก่อนค่ะ พี่น้อง เก็บเห็ดฟางก่อน ฟางธรรมชาตินะคะ เอ้ยมึงก่อนี่ อุ้ยไข่ไงอีกต่างหากยะ คุณสลาวุธ คุณอยากกินไหม อร่อยมากเลยนะ ใส่ต้มยำเนี่ย แนมแนมหามาเนี่ย สวัสดีในป่า ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ปฏิบัติการหากอยให้แม่เฒ่า มื้อนี้เฮามากลก้อยให้ยายสุเพียนด้วยค่ะ พี่น้อง อันก้อยที่ว่ากลนี่บ่ได้เอาไปว่าให้กินเด้อ ก้อยที่กลนี่คือเราจะกลไปฝานตากแห้งส่งแม่ค้า ส่งแม่ค้า สมุนไพร เพราะว่าเฮาเฮ็ดสมุนไพร เด้อค่ะ ขออภัยกับคนที่สั่งมา คือบ่มีหัว
เป็นหัว
มื้อนี้ก็เข้ามากับคุณสราวุธคือเก่า สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
เออบอกบอกลูกชายให้สวัสดีทุกคนแล้วเด้อค่ะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวสินำหาเครือให้เขาล่ะค่ะ อ๋อพี่น้องเห็นของแสบ เห็นของแสบแล้วทีนี้ อีหยัง อยู่คนละฝั่งกับสามีเลยค่ะ เอาทุกอย่าง อันใด กินได้เอาเบิด โอ้เครือนี่นะ หน่วยใหญ่นำ อืม นี่
เป็นหัวอยู่เถอะ
โอ้ โอ้ เขาว่าเป็นหัวอยู่เธอ เขาว่า อู้ คือเครือใหญ่แท้ โอ้ด บ่จักเครือกะสิ
โอ้ ขอหมดลีนอีก
อีหยังนะ
หมดลีน
หมดลิ้น
อืมตัดเจ็บ
เป็นหัวอยู่พี่น้อง ได้แล้ว
เขาตัดเห็นเนาะ
เขาคือเขาคือตัดเขา
อย่าง อย่างเพิ่นมากวน
โอ้ แสดงว่าเขาแนมไว้ อู้ ข้าวเหนียวอีก เหลืองอุยหุย เพิ่นยะ ยายสุเพียนมันมีการสั่งได้เถาว่า กลแล้วก็เอาไปกองไว้ข้างหนทางเด้อเพิ่นว่าแหม
เยอะ ทางก็สำคัญครับ
<laughs> ปาดหัวบักใหญ่ หัวบักใหญ่เลย หรือว่าเขาตัดไว้ย่านคนย่านเฮามาเห็นบ่ คิดว่าเขาจ้องไว้แต่เมื่อวานบ่ให้แต่สิใส่ถุงใดหัวใหญ่ปานนี่ พอของใหญ่ อื้อ
ทำกันหน่อย
<laughs> เมื่อวานพอได้ของหน่อยวันนี้ได้ของใหญ่โอ้ยอุ้ยหนาม มีหอดกี่ลักโลย เนี่ยวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย หากินหาอยากจังสิแหละ นั่นได้อีกเครือหนึ่งยะ
ตาย
เห็นบ่ นั่นก็
ตายเออ เครื่อง
เออเห็นแล้วเห็นอีกแล้วโอ้ยพ่อเริ่มเห็นแล้วก็เห็นหลายอ่ะ อ๋อสุดยอด สุดยอดสุดยอด หัวใหญ่แห้งสลาบทว่ามื้อนี้ได้บ้ายของใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่บ่ นี่ <laughs> นี่ อืม เดี๋ยวถุงปุ๋ยก่อนพี่น้องหนูมีหน้าที่แบกถุงปุ๋ยมานี่
เลยมาฟันไว้ก็มาพอ
<laughs>
โอ้สิว่าละ
เออของใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อู้ อืม <laughs> ใหญ่หัวหนึ่ง เต็มถุงปุ๋ยเว้ย ตายเลยแบบนี้
โอ้ยเน่า เน่าแบบนี้
เน่าติ
หัวเก่า
อืม กลัว ข้าวเหนียว อืม เราเห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มีแต่เครือใหญ่ๆ แต่หัวใหญ่ๆ
นี่ถือแก้แม่เฒ่าอยู่ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่มาเฮ็ดงานหนักโหดก้นก้อย
ก้นก้อยแม่เฒ่าใส่มากดก้อยเด้อพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตได้ก้นก้อย
เออ
บ่เคยก้นจักเทื่อ ก้นก้น
เอาอันไหนบ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดละมีแม่เฒ่าละ
ก้น ก้นแต่มันแซง
เออ
มันเคยมาก้นก้อย
<laughs>
ได้ข้าป่าเลยเอ้ยอุ้ย
โอ้ยระวังระมัดระวัง เจ็บบ่ล่ะเฮ้ย
เจ็บบ่เนาะ
เออดี
ทางขามือ
<laughs> การถามแสดงความห่วงใยห่วย
มันเล็กเลย
เออ
ตั้มใหม่เจ็บ
เฮ้ยเฮาเสียออกไปจังได๋ล่ะเฮ้ยมันคือหนักแท้มัน
บอกไม่เท่าช่วงแบก
<laughs>
ไม่เท่ามาคนเนาะไว้บอกให้ไปแบก
งัดงัดอุ้ย โอ้แม่นหัวหน่อยเด้อเนี่ย โอ้ยพอของใหญ่ อู้นั่นได้อีกเครือหนึ่งยะ ตายหมู่คนเฒ่านี่แบบ <laughs> ด่าแท้ละนี่ หมู่มึงไปไปเมียนของกูบ่จ่อยแล้ว <laughs> หมู่คนเฒ่าแม่ตู่ <laughs> ทีมงานหาสมุนไพรคนเฒ่าเด้อค่ะ เมียนของกูบ่จ่อย อย่าเจอ
อืม
บีออกถ้าบ่บีใส่ถุงปุ๋ยบ่ได้เด้อพี่อุ้ยหัวใหญ่แห้งพี่น้อง เอาไหมเนี่ย เอาเลย เอาเลยเธอเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเออโอ้แห้งหลายเว้ยผัวนี่ เออเออ
นี่แหละแห้งเลยเตะเมียเอาดูเด้อ
เอ้ยเออโอ้เก่ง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  เก่งเก่ง
อย่างอย่าลืมน้ำมันเด้อ
<laughs> อย่าปากอย่าปากอยู่ซื่อๆโอ้ยเดี๋ยวหน่อยต้องขนสิให้ยายสุเพียแล้วมาขนเองวะ <laughs> ให้เขาตัดนะเถา
อืมตัดเสื้อบ่รู้ว่ามันส้มบ่ไหน
บ่ ก็สิอยู่แถวนี้ละมึงสิซอยหา เขาตัดเครือเด้อพี่น้องตัดเครือเพื่อที่ให้คนนะไม่รู้ว่า มันมีเครืออยู่ตรงนี้เฮาก็สิหาเอาเด้อ นำหาก่อนเอาเดี๋ยวเฮาสิขนออกไปทางนอกก่อน
อืม ถ้าถุงปุ๋ยไหม
ถุงปุ๋ยได้เดี๋ยวเด้อ หาถุงปุ๋ยก่อน เอางัดมานี่อืมอืม คนเคยกลมันแซงเด้อพี่น้อง มากลก้อย หัวกะใหญ่นะ เสียมหักเด้อเถ่า อืมอืม อืมอย่าว่าเถอะ ปาดหัวก่อยไหม ตัวนี้ยังใหญ่ ใหญ่ พอของใหญ่อีกแล้ว อึด อึดอึด <laughs> ไอ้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  โอ้พี่น้อง คนละเรื่องก็หัวเมื่อวานเลยเนาะ เมื่อวานนี้เขากลไหม บอสตีโท อุ้ย
ใส่
เออเออ บอส หัวใหญ่แห้ง อืม อือนี่ อือ อืม อย่าจื้อ เสียงในหัวบอกว่านี่กำลังเด็ดหัวเมีย <laughs> ใช่ไหม <laughs> เด็ดหัวเมีย <laughs> ผุดเฮาเห็นอีกเครือหนึ่งอยู่ทางหลัง แต่ปัจจูกับจอมปลวกเนาะ ได้ปะวะ ไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ถุงปุ๋ยก่อนพี่น้อง อันนี้ผัดมีจอมปลวกด้วยพี่น้อง มีจอมปลวก อืมเอาไปทุบให้ไก่ สิมีหัวบ่เยอะมานี่อุ้ย มีหัวคือเก้าหัวหน่อยหัวใหญ่มานี่
นี่
ใหญ่บ่
ไง
ใหญ่ เห็นมันมีจอมปลวกไง อืม ให้กะกลมันแซง กลตัวนี้ก็กลมันแซงกลกลตัวใดเมื่อย
มันเสียงกันเนาะ
มันแซงเมื่อยกว่า
กินมันเจียนก็กันเลย
เนาะ ดินทางนี้มันบ่เหนียวเนาะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็กระไหลมึงหนีเด้อหนุ่ยเนาะ <laughs> แต่อย่ามองค้อนสิ <laughs> บอกแล้วให้โกนหนวด ถ้าไม่โกนหนวดคุณมันแก่เลย เราเราเป็นคน บ่แม่นคนเฒ่าเด้อพี่น้อง แต่เราไว้หนวด อืม ขี้ดินมันจะโพ้งใส่ตานะระวัง อืม ถือใจยายสุเพียนยังคักเลยวันนึง
หือ
ถือใจยายสุเพียนยังคักเลยวันนึงตัว ยิ้มปุ๊ยิ้มปุยขนลงไปเฮือนล่ะเดี๋ยวสิขึ้นมาขนใหม่ค่ะวะ
เอาไปเฮียนเลยนะ
เออ
เขาบอกกองไว้ข้างนอก
บ่บ่ เฮาสิทยอยขนเขาว่าจังสีหน้า นั่นนั่นก็เท่ากับแสดงว่าพวกเธอขนไปนะฉันจะขนลงไปเฮือนเอง <laughs> เลยว่าโอ้สบายแท้เลยว่า <laughs> อุ้ย สะพ่อยายเมื่อวานแล้วว่ามีแต่เครือซ้ำนิ้วก้อย มีแต่เครือใหญ่ๆแล้ววะ
ก็ไปมากวนอีก
มาก็เรามานั่นล่ะ
เขาไปกวนอยู่ทางไหน
เดี๋ยวเราก็มาเรากี่เขาอยู่ <laughs> เราว่าท่านขึ้นมา เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเด้อพี่น้องหาสมุนไพรในทีมเดียวกันกับยายสุเพียร เห็นไหม แต่เฮาเขาถือโต้งมันนี่ก็คือ เฮาบ่ต้องตามหาเครือคือเมื่อวาน อ้าวก้นก้นบึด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 จำบึดจำบึดจำบึด แล้วแต่เอาเสียมซับหัว อ๋อ เอางัดหนึ่งสองสาม อุ้ยไม่ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ เอาก้อยก้อยงัดงัดมานี่ งัด อู้ ใหญ่แห้ง เป็นวงกว้างรัศมีวงกว้างด้วยพี่น้อง งัดเลยงัดเลยเอาบุดบุด
ให้ก็เสียมหักเขาเลยเว้ย
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเลย เอาไหมหนึ่งสองเอ้ยเอ้ยเอ้ย อีหยังล่ะฮักเกะวันหนึ่งนี่
เสียม
เอาเสียมอันใหม่ปะ
งัดเลย
เอาใหม่เอาใหม่พี่น้องเอ้ยมันติดหากใหม่เนาะ
หักเลยงัดต่อ
อือ ที่ละหัวมัน ไป ปั๊มกันอยู่กับ อันนี้ละพี่น้องนี่ก้อย กรอย กรอยใจอู้หัวใหญ่แห้งอื้อ ฮักเกะฮักเกะ อีกอื้ออื้อ โอ้เรียบร้อยอ้าวสาวหน่อยสิค้นแล้วพี่น้องมาเนี่ย โอ้ต้องเฮ็ดเขาไข่อีกมาเนี่ย เฮ็ดเขาไข่เสย ต้องเฮ็ดเขาไข่ตัวนี่พี่น้อง ได้หอดก้อยได้หอดเฮ็ดมา เอา เอาบ่มาเนี่ย นี่ นี่ โอ้ กลต่อพี่น้อง เขามีหน้าที่กลหรือมีหน้าที่ค้นออกไปเด้อค่ะ ยายสุเพียนมีหน้าที่ เอาอย่างคะ เสียมนี่แม่นบ่ เสียมสองอันเด้อพี่น้องงัดอันหนึ่งกลอันหนึ่ง เอ้ยเอ้ย อืม แล้วเขาก็สิโยนมาให้หน่อย นี่ก็สิเอาใส่ถุง ออกไป อืม หัวบักใหญ่เลย อืม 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 ตอนนี้ก็ย่างหาเครือ เครือก้อยเด้อค่ะ ย่างหา ว่างหนึ่งนี่มันเป็นดงมัน มันเลยหาได้ง่าย มาที่นี่เขากลจนเบิดล่ะ เขาต้องหาใหม่ ว่าคุ้มค่า เอามากลให้เขามื้อนี้ โอ้ ในป่าใหญ่เด้อพี่น้องนี่ พี่น้อง หาเครือแล้วบ่มี มันบ่นี่ โอ้เขากลล่ะ กลับเฮือนเสร็จแล้ว โอ้เขากลอยู่นี่ นี่ กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน เดี๋ยวไปมึงผลงานอยู่บ้านเด้อค่ะ ว่า เฮาได้น้อยได้หลายปานใด ไปกลับบ้านกัน นี่คือผลงานมื้อนี้พี่น้อง อยู่ในถุงปุ๋ยอีกก็มี ป๊อดติโท นะเราสิเทลงเด้อมัน
บ่ได้ดอกเอาเทื่อละอันเดี๋ยวจะเอาเองดอก
อืมอ่าเดี๋ยวเราสิเอาลง อ๋อแต่ปักยางหลาย อันนั้นก็สมุนไพรเด้อพี่น้องลีลาวดี อืม โอ้สะพอเพิ่นสาเนาะเพิ่นเอาออกเทื่อละอัน <laughs> เซตมื้อนี้พี่น้อง สำหรับวันนี้ ไอ้ที่ขาวๆสะอาดแล้วก็คือเอาตากน้ำฝนไว้บางคืนขี้ดินมันไงออกแล้วขี้ดินมันคูออกแล้ว คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ